สนับสนุนโดย มองชู รู้ใจเขาเข้าใจคุณ
ภายหลังจากที่สถานการณ์โควิด-19 เริ่มกลับมารุนแรงอีกครั้ง พบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น ซึ่งระลอกนี้ส่วนใหญ่เป็นการติดเชื้อด้วยสายพันธุ์โอไมครอน ซึ่งไม่ค่อยรุนแรงเท่าสายพันธุ์อื่นๆที่ผ่านมา ล่าสุดผู้ใช้ Facebook ชาญวิทย์ สุรัตน์ประทิน โพสต์รีวิว เมื่อเพื่อนติดโควิด แล้วจะปฏิบัติตัวอย่างไร ไม่ให้ตระหนกหรือแพนิค โดยมีรายละเอียดว่า ติดโควิดแล้วหาเตียงไม่ได้ อย่าเพิ่งแพนิค Home Isolation ฟรี ทำง่าย และโอเคกว่าที่คิด คนติดโควิดกลับมาเยอะมากอีกแล้ว โรงพยาบาลเตียงเต็ม Hospital เตียงเต็ม รอคิวกันนานเหมือนระลอกที่แล้ว แต่อย่าเพิ่งตกใจไป เอาจริงระลอกนี้เป็นสายพันธุ์โอไมครอน ซึ่งค่อนข้างชัดเจนแล้วว่า คนส่วนมากจะมีอาการเพียงเล็กน้อย ไม่รุนแรง ยิ่งถ้าฉีดวัคซีนแล้วด้วย แนวโน้มที่จะปอดอักเสบยิ่งน้อย จึงอยากแนะนำว่าถ้ามีอาการน้อย แจ้งเรื่องขอทำ Home Isolation แยกกักตัวที่บ้านได้เลยนะ มียามีอุปกรณ์มาส่งถึงบ้านเลย มีหมอโทร ไลน์ ปรึกษา ดูแลตลอดเวลา ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย และไม่ยากเลย มาค่ะ ฟังรีวิวจากประสบการณ์ตรงของเพื่อน รีวิวนี้เป็นของเพื่อนที่ไม่ประสงค์ออกนามคนหนึ่ง นางไม่อยากเผยตัวตนเพราะตอนนี้ทำ Home Isolation อยู่ ไม่อยากให้เพื่อนบ้านรู้ เดี๋ยวจะมีดราม่าในหมู่บ้าน แต่พอคุยกับนางนางก็อยากแชร์เรื่องนี้ เพราะประทับใจกับระบบ Home Isolation พอตัว เรื่องของเรื่องคือนางติดโควิดพร้อมเราเนี่ยแหละ แต่ดวงนางเรื่องหาโรงพยาบาลกับ Hospital อาจจะไม่ค่อยดี คือที่ที่ติดต่อไปแต่ละที่ตอบกลับช้ามากๆ จนแบบเอ๊ะ ไปต่อไม่ถูก นางเลยคิดในหัวว่า งั้นทำ Home Isolation ดีไหมนะ เพราะอาการนางก็ไม่ได้เยอะ แถมฉีดวัคซีนมาแล้ว 3 เข็ม ซิโนฟาร์ม 2 เข็ม บวกโมเดอร์นา คิดว่าอาการไม่น่าจะวิกฤตจนถึงขั้นปอดอักเสบ จึงตัดสินใจว่าโอเคจะกักตัวที่บ้านทำ Home Isolation ตัดสินใจโทรเข้าเบอร์ 1330 สายด่วนโควิด สปสช. พอรับสายเจ้าหน้าที่ก็จะขอข้อมูลให้ส่งเอกสาร ก็ทำตามขั้นตอนไป แต่สิ่งสำคัญที่สุดที่ต้องมีคือผลตรวจ RT-PCR เพื่อยืนยันว่าเราติดโควิดจริงๆ พอส่งเอกสารจบครบ เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเรียบร้อย จากนั้นเขาจะประสานงานไปที่สถานพยาบาลในเครือข่ายที่ใกล้บ้าน หรือสถานที่ที่เราจะใช้กักตัว Home Isolation เพื่อให้หมอพยาบาลโทรไลน์ของที่นั่น ติดต่อมาหาเราเพื่อซักประวัติสอบถามอาการ วินิจฉัยและเตรียมการส่งชุด Home Isolation พร้อมยามาให้เราถึงหน้าบ้าน เราจะไม่มีโอกาสไปแง้มประตูรั้วไปแพร่โรคให้ใครได้เลย ขั้นตอนทั้งหมดใช้เวลาไม่นานเลย เริ่มต้นติดต่อ 1330 ตอนบ่าย 3 ส่งเอกสารครบตอนบ่าย 4 ประมาณ 30 นาทีต่อมา หรือบ่าย 4 โมงครึ่ง คือหมอโทรมาแล้วคุยกับหมอไม่เกิน 30 นาที วางสายประมาณ 1 ทุ่ม เสียงกริ่งมาหน้าบ้าน กล่องชุด Home Isolation มาส่งถึงบ้านไวจริงๆ ต่อไปไป unpack ดูกัน ของที่มีก็ตามนี้เลย คู่มือการทำ Home Isolation ปรอทวัดไข้ เครื่องวัดออกซิเจน ยาแก้ไอสูดน้ำ ยาพาราเซตามอล ยาอมมะแว้งแก้ไอขับเสมหะ ฟาวิพิราเวีย ถุงใส่ขยะติดเชื้อ สำหรับยาฟาวิพิราเวียจะวินิจฉัยและจ่ายโดยแพทย์ตอนที่เขาซักประวัติเรา ว่าเรามีโรคประจำตัวที่เสี่ยงต่อการป่วยหนักไหม อย่างกรณีเพื่อนเรา นางแจ้งว่ามีโรคประจำตัวเป็นภูมิแพ้ในทางเดินหายใจ หมอจึงจ่ายยาให้ หากไม่มีโรคประจำตัว จะได้เป็นยาฟ้าทลายโจร ของทั้งหมดกล่องนี้รวมถึงการมาส่งถึงบ้านไม่มีค่าใช้จ่าย หลังจากนั้นทางหมอพยาบาลของสถานพยาบาลที่ดูแลเคสเรา เขาก็จะทักไลน์มาวันละ2ครั้ง เช้ารอบ เย็นรอบ ในแต่ละรอบเขาก็จะขอเราให้เช็คพวกสัญญาณชีพเบื้องต้น เช่น อุณหภูมิ ค่าออกซิเจนในเลือด อัตราการเต้นหัวใจ สอบถามอาการทั่วไปว่ามีผิดปกติไหม และก็จะให้คำแนะนำมาเหมือนในภาพ ทั้งนี้หากเราเกิดอาการวิกฤตเข้าสู่ภาวะฉุกเฉิน ก็สามารถโทรติดต่อทางสถานพยาบาลของเราได้ทันที โดยเขาจะเป็นผู้ประสานหารถพยาบาลและหน่วยพยาบาลกู้ชีพ รวมถึงส่งตัวเข้าโรงพยาบาลให้ ก็จะทำแบบนี้วนไปจนครบเวลากักตัว 14 วัน ก็จะถือว่าเป็นระยะปลอดโรค หากใครต้องการความชัวร์หลังกักตัวครบ 14 วัน สามารถตรวจ ATK หรือ RT-PCR อีกครั้ง เพื่อให้แน่ใจว่าเราหายแล้วจริงๆ ก่อนกลับไปใช้ชีวิตได้ จริงๆ แล้วสำหรับโครงการ Home Isolation เขามีอาหารส่งให้ 3 มื้อด้วย แต่พอดีทางเขตของเพื่อนเขาไม่มีบุคลากรเพียงพอในการจัดส่งอาหาร เลยแจ้งมาว่าไม่มีอาหารส่งให้ ซึ่งเพื่อนไม่ซีเลย เพราะนางก็อยากกินอาหารของนางเองอยู่แล้ว อันนี้แจ้งไว้เผื่อใครกังวลเรื่องข้าวปลาอาหาร ว่ายังไงดี เขามีเตรียมให้สอบถามกับทาง 1330 ได้เลย หวังว่ารีวิวนี้จะเป็นอีกรีวิวที่ให้ประโยชน์กับคนติดโควิดในตอนนี้ หลังจากรีวิวก่อนหน้าแค่ 3-4 วัน คือโรงพยาบาล Hospital เต็มกันไวมาก และเราคิดว่า Home Isolation จะต้องถูกนำมาใช้หลังจากนี้แน่นอน ถ้าใครมีความพร้อมสบายใจกับการกักตัวอยู่บ้าน อาการไม่หนักมากก็ลองพิจารณาดู ขอบคุณเจ้าของประสบการณ์ที่เปิดเผยชื่อไม่ได้สำหรับเรื่องราวดีๆค่ะ